สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาทำคลิปรีวิวเหรียญให้ดูกันนะครับ รีวิวแบ่งปันนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใครที่สนใจต้องการจะซื้อเหรียญเหมือนเช่นเคยนะครับ ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ มาดูกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ อันนี้ขายเป็นคู่เลยแล้วกันนะครับ <coughs> อ่าผมได้มาสองเหรียญนะครับ อันนี้ใครที่ ล้างเป็นก็ไปล้างทำความสะอาดเอานะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้สองเหรียญนะครับ ขายคู่เลยนะครับ เป็นเหรียญ อ่าเขาเรียกเหรียญสามรอบนะครับ อ่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญ สามรอบนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษาครบสามรอบนะครับห้าธันวาสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกนะครับ อันนี้ห่วงเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับ เหรียญแรกก็เป็นคราบแบบนี้นะครับ ผมผมไม่ได้ล้างนะครับ ใครล้างเป็นก็ไปล้างทำความสะอาดเอาเองเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ แบบนี้สภาพนี้นะครับ เหรียญที่สองนะครับ อ่าอันนี้สภาพสภาพสวยหน่อยนะครับ น่าโอเคนะครับสองเหรียญนะครับ อ่าสองเหรียญนะครับ ขาย ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าสองเหรียญนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ คลิปนี้ได้แต่เหรียญ รอเก้ามานะครับ นี่นะครับ ขายคู่นะครับสองเหรียญห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการแรกนะครับ <coughs> รายการที่สองเป็นเหรียญชุดนี้นะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญปัญจภาคีนะครับ มีห้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญแรกก่อนนะครับ อ่า นี่เหรียญแรกนะครับ อ่า พระนิรันตรา พระนิรันตรายนะครับ อ่า เหรียญที่สองนะครับ พระพุทธโสธรนะครับ อ่า นี่เหรียญแรก เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สามนะครับ พระพุทธชินสี อ่า เหรียญที่สี่นะครับ พระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูสภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เหรียญที่ห้านะครับ อ่า อันนี้นะครับ พระมงคลบพิตรนะครับ อ่า ดูดูดูเหรียญก่อนนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง อ่า นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า นะครับ ด้านหลัง ด้านหน้า อ่า นี่ด้านหลังนะครับ อ่านี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ชุดนี้ ขายห้าร้อยบาทนะครับ ชุดนี้ห้าร้อยบาทเป็นเหรียญ ชุดปัญจภาคีห้าเหรียญนะครับ สองเหรียญนี้ห้าร้อยห้าสิบ ชุดนี้ห้าร้อยนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญ มิ่งมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ อ่าเป็นเหรียญเนื้อเงินจะสวยนะครับนี่เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้พร้อมกล่องนะครับ แบบนี้นะครับ กล่องนี้ขาย หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญเนื้อเงินเหรียญนี้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าโอเคนะครับมีสามรายการนะครับเหรียญเนื้อเงิน หนึ่งพัน ปัญจภาคีห้าเหรียญห้าร้อยนะครับแล้วก็เหรียญหกรอบนะครับอันนี้สองเหรียญห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ